ข่าวด่วนมาอีกแล้วครับทุกคน ล่าสุดนะครับเพลงนึ่งข้าวให้พ่อแหน่เนี่ยทะลุ 500,000 วิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งปล่อยภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่ารวมพลังพ่อรวมพลังลูกนั่นเองนะครับโอ้โหถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เพลงอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะ เรื่อง MV เรื่องเนื้อหาเพลงต่างๆเนี่ยอุ้มก็ต้องขอชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นนักแต่งเพลงนะครับผู้เรียบเรียงต่างๆโปรดิวเซอร์ต่างๆ ถือได้ว่าเพลงนี้คือกลมกล่อมลงตัวนั่นเอง ถ้าเรียกได้ว่าทานขนมก็คือทานแบบอร่อยอร่อยนะครับเนาะสำหรับเพลงนี้นะครับเรียกได้ว่ามาแรงสุดๆนะครับ และตอนนี้นะครับโอ้โหคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยก็ปาไปแล้วเกือบหมื่นเกือบ 20,000 คอมเมนต์นะตอนนี้แล้วก็คนกดไลค์เนี่ย70,000 กว่าเกือบ 80,000 เรียบร้อยแล้วนะครับถือได้ว่าโอ้โหแฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยคือปังมากจริงๆครับทุกคนเนาะนะครับเรียกได้ว่าปล่อยเพลงไหนออกมาก็คือปังสุดๆเลยนะครับวิวตอนนี้ก็คือทะลุ 500,000 วิวไปแล้วครับทุกคนก็ขอแสดงความยินดีกับบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเรียกได้ว่าเพลงนี้คือติดหูแน่นอน วงการรถแห่วงการหมอลำเนี่ยอุ้มว่าเอาไปร้องก็คือม่วนๆจอยๆกันแน่นอนนะครับถ้าให้พูดถึงในเรื่องของ MV นะครับทุกคน MV เพลงนี้ก็คือ เล่าเรื่องถึงพ่อกับลูกนะครับที่ทะเลาะกันในเรื่องของการหุงข้าวนะครับซึ่งลูกเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะเป็นดาว TikTok นั่นเองสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับอยากจะเป็นดาว TikTok ก็คือถ่ายคอนเทนต์ตลอดเวลานะครับก็นึกถึงตัวเองนะทุกคนเราเนี่ยก็เวลาจะไปหุงข้าวเราก็ขี้เกียจเราก็อยากมาถ่ายอ่านข่าวให้ทุกคนได้รับรู้นั่นเองเพื่อสานฝันตัวเองนั่นเองนะครับก็คือเข้ากับอุ้มมากๆนะสำหรับเพลงนี้แล้วก็ชื่นชอบมากๆเมื่อกี้ออกไปตลาดก็เปิดเพลงนี้ใส่ลำโพงรถนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเสียงดังกันเลยทีเดียวนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้กี่ล้านวิวนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะได้ทองหรือเปล่านะครับเพราะว่าบอสโจเนี่ยเคยได้โพสต์ไว้ว่าถ้าเพลงนี้3ล้านวิวนะครับอุ๋งอิ๋งลำเพลินแล้วก็พ่อโจเนี่ยได้ทองแน่นอนซึ่งซอนุชนะครับจะเป็นคนเสียทองให้น้องๆนั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือมาแรงสุดๆนะครับและตอนนี้เราก็สามารถเข้าไปฟังได้อีกเช่นเคยนะครับที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official นะครับเข้าไปช่วยกันแชร์เข้าไปช่วยกันกดไลค์นะครับเพื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและบอสโจเนี่ยจะได้ทองนั่นเองนะครับนะซึ่งเรียกว่าเพลงนี้เนี่ยก็คือกระแสแรงจริงๆนะครับ เนี่ยเขาลงไปไม่กี่ชั่วโมงนะครับทุกคนปาไป 500,000 วิวแล้วโอ้โหขอแสดงความดีใจกับบอสโจและอุ๋งอิ๋งด้วยจริงๆนะครับทุกคนเนาะโอ้โหคอมเมนต์ก็คือชื่นชมเยอะมากๆนี่ติดหูมากนะครับพ่อลูกน่ารักมากเพลงนี้ดังอีกแล้วครับ อยากให้ติดหนึ่งในมาแรงสุดยอดนะครับเพลงนี้สุดยอดค่ะเพลงม่วนพ่อลูกคู่บุญโอ้โหคอมเมนต์คือถล่มทลายจริงๆนะครับก็ต้องขอชื่นชมมากๆเลยนะครับทุกคนเนาะก็คือแบบว่าถือว่าลงไปไม่กี่ชั่วโมงก็ปาไป 500,000 วิวเนี่ยก็คือสุดยอดมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวอุ้มจะขอเข้าไปชมอีกหนึ่งรอบนะครับทุกคนนะไปต่อกันเลยครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับก็ฝากให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้อุ๋งอิงแล้วก็บอสโจและอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้นะครับไปแล้วนะครับ
เกิดเป็นมือเป็นเวลาคอยบ่เห็นสร้างหยังลูกสาวเอาแต่นั่งเลื่อนเบิ่งแต่TikTok ใส่ไปหนึ่งเขาก็ตอบว่าสิหนึ่งดอก จังแม่นอยากแส่ตอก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 ลูกสาว